ปรับต่ำปรับสูงแล้วแต่เฮานะครับ มันสามารถปรับได้นะครับ เฮาก็บ่ต้องยึดให้มันแน่นแฮง นะครับ สายสีแดงนะครับ เข้ารีเลย์ไฟเลี้ยวเรียบร้อยนะครับก็เหลือสายสีดำ สายสีดำนะครับ ต่อใส่โครงได้เลยนะครับ
เอาไปเอาไปพี่นะ
ครับก็สวัสดีครับ เอฟ ซี ทุกคนนะครับ คลิปนี้เดี๋ยวจะมาต่อไฟสปอตไลท์นะครับ ไฟสปอตไลท์ลูกค้าซื้อมานะครับ คิดว่าซื้อมาในราคา หนึ่งพันกับแปดสิบ บาท เดี๋ยวผมจะมาต่อนะครับ ต่อแบบง่ายๆนะครับ ต่อแบบง่ายๆผมจะต่อใส่ ไฟสต็อปเบรก นะหรือว่าเราต่อใส่ไฟรีเลย์ก็ได้นะครับรีเลย์ไฟเลี้ยว นะครับ ต่อตรงแบบต่อตรงใส่รีเลย์ไฟเลี้ยวเลยก็ได้ นะครับ เพื่อที่ ตัวสต็อปเบรกกับตัวรีเลย์ไฟเลี้ยวนะมันจะมีไฟเลี้ยงนะครับ มันจะมีไฟเลี้ยงเราก็ต่อใส่ได้เลยเราเปิดสวิตช์กุญแจ นะครับ เปิดสวิตช์กุญแจขึ้นแล้วกดสวิตช์เปิดไฟ ไฟก็ติดนะครับ แบบง่ายๆ นะครับ ถ้าบ่ผิดพลาด เดี๋ยวจะต่อให้เบิ่งนะครับ นี่ นะครับ แต่ว่าจะได้เปลี่ยนตะกร้านะครับ ใส่ตะกร้าธรรมดา มันจะได้ต่อไฟง่ายๆนะครับ โอเค เดี๋ยวเฮ็ดให้เบิ่ง เดี๋ยวถ่ายให้เบิ่งครับ ครับ ไฟเฮายึดใส่ตะกร้าหน้านะครับก็ประมาณนี้นะครับ ใส่ตัวที่แถมมานะครับน็อตเบอร์สิบสอง นะครับ เกลียวเบอร์สิบสองนะครับ แต่ว่าน็อตน่าจะเบอร์สิบสี่นะครับ ที่แถมมา ยึดใส่ตะกร้าหน้านะครับก็อยู่ประมาณนี้ นะครับ ด้านบนก็เป็นน็อตยึดแบบนี้นะครับ นี่ยึดลงไปเลย นี่นะครับ ปรับต่ำปรับสูงแล้วแต่เฮานะครับ มันสามารถปรับได้นะครับ เฮาก็บ่ต้องยึดให้มันแน่นแฮง นะครับ ขั้นตอนต่อไปก็เดี๋ยวต่อไฟด้านบนนะครับ จะต่อใส่ตรงรีเลย์ไฟเลี้ยวเลยนะครับ นี่นะครับ สายสีดำนะครับ สายสีดำของรีเลย์ไฟเลี้ยวนะครับ ผมจะต่อใส่ นะครับ จะต่อแค่สายเดียวคือสายสีแดงนะครับเพื่อให้ไฟสีขาวมันติดนะครับ เราบ่ได้ใส่ไฟต่ำไฟสูงนะครับเราจะใส่แค่ไฟสีขาว นะครับตัวเดียว นี่นะครับจะใส่แค่สีแดงส่วน ตัวนี้ตัดทิ้งเลยนะครับจะเหลือแค่แดงกับดำไว้ นะครับแค่นี้พอ นะครับ โอเคเดี๋ยวรอติดตามนำกันนะครับ ครับระหว่างหลอดสองหลอดนะครับผมจะพ่วงใส่กันนะครับสายแดงมัดสายแดงนะครับดำมัดสายดำนะครับจะดำบ่ในต่อนะครับ แล้วก็เอาสายสีแดงจากไฟโปรเจคเตอร์นะครับมาต่อใส่สายของสายสีดำของดีเลย์ไฟเลี้ยวนะครับ มาต่อใส่กันนะครับเพราะว่าสายสีดำของดีเลย์ไฟเลี้ยวนี่มันจะมีไฟเลี้ยงนะครับเวลาเราเปิดกุญแจขึ้นนะครับมันจะมีไฟ ไฟเข่านะครับฉะนั้นจะต่อใส่ไฟตัวนี้เลยนะครับ แต่ว่าไฟบ่ได้กระพริบนะครับไฟบ่กระพริบเหมือนนั่นไฟเลี้ยวนะครับมันแค่เป็น มันดึงไฟจากเขาไปซื่อๆนะครับ วิธีง่ายๆก็คือเสียบเข้าด้านบน นะครับเสียบเข้าด้านบนแล้วก็ไปเสียบใส่ดีเลย์ไฟเลี้ยวเลยนะครับบ่ต้องตัดสาย นะครับบ่ต้องตัดสายแค่เสียบเข้า ด้านบนนะครับ เสียบเข้าตรงนี้เลยนะครับ เสียบเข้าตรงนี้เลย แล้วก็เอาไปเสียบใส่ ดีเลย์ไฟเลี้ยวขึ้นเหมือนเดิมนะครับ ครับตอนนี้ก็ได้ต่อไฟ นะครับ สายสีแดงนะครับเข้าดีเลย์ไฟเลี้ยวเรียบร้อยนะครับก็เหลือสายสีดำ สายสีดำนะครับต่อใส่โครงได้เลยนะครับต่อใส่โครงรถได้เลยเพราะว่าโครงรถมันเป็นขั้วลบอยู่แล้วนะครับสายสีแดงที่เขาต่อใส่ตัวนั้นมันเป็นสายขั้วบวก นะครับตัวนี้ก็สามารถใส่โครงตรงหน้ากากตัวนี้ก็ได้นะครับด้านบน นะครับ นี่เอาน็อตหมุนยึดเข้าไปเลย นะครับ เปิด สวิตช์กุญแจนะครับ ไฟจะติดทันทีนะครับนี่ ครับ เปิดสวิตช์กุญแจไฟจะติดทันทีเลย นะครับ
ไปซื้อพ่อความหนาพ่อ พ่อหลาย
บ่ ของเดิม
นะ
บ่มีเลยมันใส่เข้ายาว
มีมีหัวหนอด
มีน็อตตัวเมีย
ครับผม
มีอยู่ ตัวละสิบห้าบาท ครับก็เสร็จเรียบร้อยนะครับวิธีการต่อไฟแบบง่ายๆนะครับ ผมต่อแค่สองเส้นนะครับ ไฟอีกเส้นหนึ่งผมตัดออกเลยนะครับไฟสายสีเหลืองนี่ นะครับเพราะว่าเราใส่แค่ไฟสีขาวนะครับเราบ่ได้ต่อใส่ไฟสูงไฟต่ำนะครับ ก็เลยต้องการแค่ไฟสีขาวก็เลยตัดออกเลย ส่วนสีแดงไปต่อใส่สีดำของรีเลย์ไฟเลี้ยวนะครับสายสีแดงจากกล่องต่อใส่สีดำของรีเลย์ไฟเลี้ยวส่วนสายสีดำของกล่องต่อใส่โครงรถ นะครับ ต่อใส่โครงรถเลย ครับ ไฟติดนะครับ เราก็ต่อสวิตช์กั้นไว้นะครับต่อสวิตช์กั้นไว้เพื่อบ่ให้มันติดตลอดเวลานะครับ อันนี้คือเปิดสวิตช์กุญแจค่อยติดนะครับ ถ้าปิดสวิตช์กุญแจก็ดับ นะครับ ไฟ ปิดกุญแจให้นะ ตัวเล็ก ปิดปิดเปิดใหม่ก็เลย ปิดสวิตช์กุญแจนะครับเปิดสวิตช์กุญแจ ครับติดนะครับ ไฟมันออกจากสวิตช์กุญแจนะครับ เป็นไฟจากรีเลย์ไฟเลี้ยว โอเคปิดเลย ครับวิธีการต่อง่ายๆนะครับ อันนี้ผมก็จะต่อ สายสีดำนะครับเพื่อที่จะใส่สวิตช์แล้วก็ค่อยต่อใส่โครงนะครับ ไม่ต้องใส่สวิตช์ถ้าว่าใส่สวิตช์เดี๋ยวมันจะเปิดกุญแจมันจะติดเลยนะครับ เราต้องต่อใส่ไว้เวลาเราเปิดกุญแจเราเปิดสวิตช์อีกเทื่อนึงนะครับไฟถึงจะติด ครับตอนนี้ก็ต่อไฟเสร็จเรียบร้อยนะครับ เปิดสวิตช์กุญแจนะครับ เปิดสวิตช์กุญแจ เปิดสวิตช์ไฟนะครับ นะครับนี่นะครับติดไฟติดเลยนะครับ ติดไฟนะครับบ่ได้ยุ่งหยังกันกับไฟหน้านะครับแยกชิ้นส่วน แยกส่วนนะครับแยกส่วนกับไฟหน้าเลยไฟหน้าก็ติดต่างหากนะครับไฟหน้าก็เป็นสวิตช์ของไฟหน้าต่างหาก ส่วนไฟตรงนี้เป็นสวิตช์ของ ไฟสปอตไลท์นะครับนี่ สามารถปิดเปิดได้ แยกแยกกันนะครับแต่เราอยากเปิดแค่ไฟหน้าเราก็สตาร์ทรถนะครับ แต่ถ้าเราอยากเปิดไฟสปอตไลท์เราเปิดสวิตช์แค่นี้นะครับแยกส่วนกัน นะครับ นะครับเปิดสวิตช์นะครับไฟติดนะครับ ปิดสวิตช์ไฟดับนะครับ นี่ วิธีการต่อแบบง่ายๆนะครับ นี่เหมือนที่บอกไปรอบแรกนะครับ ข้างในอาจจะ ยุ่งนิดนึงนะครับ สายสีแดงนะครับที่บอกไปคือต่อใส่สายสีดำของรีเลย์ไฟเลี้ยว ส่วนสายสีดำที่ออกจากกล่องก็มาใส่โครงรถนะครับ มาใส่โครงนะครับผมจะต่อใส่โครง นะครับเพราะว่าโครงมันจะเป็นขั้วลบนะครับ ต่อใส่โครงแต่ว่าก็ต้องผ่านสวิตช์ก่อนนะครับเอาสวิตช์มากันไว้นะครับ เติมเลย นะครับเอาสวิตช์มากันไว้นะครับ เพื่อ ให้บ่ให้มันติดเลยนะครับเรากดสวิตช์เอานะครับมันถึงจะติด นะครับ สายสีดำต่อใส่โครง นะครับแล้วก็ผ่านมา แล้วก็มาเข้าสายสีดำนะครับแค่นี้นะครับวิธีการต่อแบบง่ายๆนะครับ นี่นะครับไฟ โอเคครับประมาณนี้นะครับเดี๋ยว ประกอบไฟหน้าเดี๋ยวจะให้เบิ่งอีกเทื่อนึงนะครับว่ามันอยู่คนละส่วนกันกับไฟสปอตไลท์ตัวนี้นะครับ ตัวนี้เป็นไฟหน้านะครับ ไฟหน้าแยกต่างหากนะครับถ้าเราจะเปิด ไฟตัวด้านล่าง นะครับไฟสปอตไลท์เราก็กดสวิตช์แยกต่างหาก นะครับนี่ ไฟด้านล่างถึงจะติดนะครับ ถ้าปิดไว้ก็กดสวิตช์นะครับเปิดนะครับแต่ไฟหน้านี่ก็มีสวิตช์สาม step ต่างหากนะครับสามารถปิดได้เหมือนกัน นะครับถ้าอยากเปิดแต่ด้านล่างก็เปิดได้ นะครับ นี่นะครับเปิดได้ปิดได้ ถ้าอยากเปิดด้านบนก็ใส่สาม step นะครับ นี่มันจะแยกส่วนกันนะครับ อยากเปิดทั้งสองก็เปิดได้ นะครับ อ่าดับเองเลย โอเคนะครับถ้ามาคลิปนี้อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้นำนะครับจะเจอกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ